สวัสดีครับ เรียนท่านประธานคณะกรรมการประเมินเพื่อขอให้มีเลื่อนเงินเดือนในครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในที่เคารพรักทุกท่านกับผมนายไพฑูรย์ทองมณีผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรชม
ประวัติส่วนตัว นายไพฑูรย์ทองมณี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรชม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายในทุกระดับ เป็นไปตามบริบทของสถานศึกษา ประเมินความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริม สนับสนุนการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาได้อย่างตรงจุด สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการนำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวง ลงสู่นโยบายขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ สิบ อ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สู่การบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ของสถานศึกษา สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยละร้อย สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารโดยส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วม ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ทำให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างเครือข่าย สร้างความร่วมมือระหว่างผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา เช่น ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องสื่อและเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้บริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตาม ประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง วิธีการดำเนินการ
ข้าพเจ้าใช้หลักการ โฟร์ ดี โมเดลในการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จของเรียน Wichianchom คือใช้หลักการดังต่อไปนี้ ดี ที่หนึ่งก็คือ Decentralization ก็คือการกระจายอำนาจลงไปถึงองค์กรต่างๆจากคณะครูผู้ปกครองชุมชนภาคีเครือข่ายต่างๆเพื่อให้คนเหล่านั้นได้มีอำนาจในการบริหารจัดการควบคู่กับข้าพเจ้าไปด้วยแล้วส่งไปสู่ ดี ที่สองก็คือดูลงมือปฏิบัติลงมือทำด้วยตัวเขาเองหลังจากที่เขาลงมือทำกันแล้วก็จะได้เห็นผลว่าเกิดอะไรกันขึ้นมาบ้างมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับหลังจากนั้นแล้วก็ลากไปสู่ ดี ที่สามก็คือ development นะครับก็คือการนำเขาไปพัฒนาปรับปรุงโดยการศึกษาดูงานศึกษาด้วยตนเองเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆจนกระทั่งเขาค้นพบที่แท้จริงว่าเขามีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างครับหลังจากนั้นแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ ดี ที่สี่ก็คือ Direction ก็คือการกำกับติดตามซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดหลายครั้งว่าเป็นประเด็นปัญหาของเรียนทุกโรงเรียนและโรงเรียน Wichianchom ของพวกเราด้วยก็คือการกำกับติดตามจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาจากผู้อำนวยการโรงเรียนค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในเรื่องนี้จึงทำให้เกิดปัญหาการสะท้อนย้อนกลับของผลงานที่เกิดขึ้นมีการนำไปสู่การปฏิบัติได้ค่อนข้างจะยากและก็ไม่ได้นำปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามาปรับปรุงแก้ไขให้เป็นรูปธรรมเรื่องนี้เราจึงเน้นเป็นกรณีพิเศษหลังจากนั้นแล้วครับทาง จากโมเดล สี่ ดี โมเดลของผมแล้ว ผมก็ยังมีการล้อมกรอบด้วย วงจรเดียวมิ่งก็คือ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นหลักสากลทั่วไปที่ใช้ในการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จ หลังจากนั้นก็ลงสู่คุณภาพผู้เรียน ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในทุกมิติครับ คือนอกจากนั้นแล้วเรายังมีวิธีการต่างๆ เมื่อหลังจากที่บริหารจัดการภายในโรงเรียนแล้ว ข้าพเจ้ายังใช้วิธีการแบบ นำนโยบายของสบทสู่การปฏิบัติ ทั้ง สิบ ข้อนะครับ โดยการที่ใช้วิธีการทั้งหมดเรียนรู้ถอดบทเรียนจาก สิบ ข้อของสบทลงสู่ตัวผู้เรียน ลงสู่คุณภาพของนักเรียน ลงสู่ทุกมิติจนกระทั่งนักเรียนมีผลสำเร็จเชิงประจักษ์ หลังจากนั้นก็นำลงมาสู่การปฏิบัติก็คือนำนโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ พื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งคือท่านผอ.ธันวาลิ่มสถาพรโดยการนำนโยบาย สิบ อ เข้าสู่การปฏิบัติเต็มรูปแบบจนกระทั่งทำให้โรงเรียนนี้มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับเรื่อยมาครับครับในส่วนของประเด็นท้าทายซึ่งประกอบด้วย สาม ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือข้าพเจ้าจะน้อมนำพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพนักเรียน ประเด็นที่สองก็คือจะส่งเสริมความสามารถพิเศษในทุกๆด้านให้กับนักเรียนโรงเรียน Wichianchom เพื่อนุ่งมุ่งสู่ความเป็นเลิศในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สามก็คือข้าพเจ้าจะใช้วิธีการแบบใช้หลักการที่ใช้กลยุทธ์โดยเต็มศักยภาพครูสู่ความเข้มแข็งโดยใช้หลัก สี่ ดี โมเดลในการบริหารจัดการเพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพเข้าสู่โรงเรียน World Class ในโอกาสต่อไปครับ
ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ร้อยละร้อย ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร้อยละร้อย เชิงคุณภาพ สถานศึกษาเปิดโอกาสให้ผู้เรียนระดับปฐมวัยและประถมศึกษา เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้ทั่วถึงทุกคน สถานศึกษามีรูปแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการอ่าน และปลูกฝังพฤติกรรมการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยของผู้เรียน Learning Loss อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีรูปแบบในการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ครู สถานศึกษา และชุมชน รวมถึงเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการให้กับสถานศึกษาอื่นๆ สถานศึกษาใช้รูปแบบในการบริหารจัดการ เพื่อขับเคลื่อน และรักษาระดับคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล และเพื่อพัฒนาต่อยอดสู่รางวัลคุณภาพในระดับสูงสุด ที คิว เอ Thailand Quality Award ผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จด้านนักเรียน นักเรียนรางวัลพระราชทานระดับจังหวัด เด็กหญิงรมิตาวรวิทย์สัตยาน เป็นตัวแทนระดับกลุ่มจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันทางวิชาการ เทศบาล ห้า วิชาการครั้งที่ เจ็ด Smart Learning ฉลาดรู้ ฉลาดคิด เรียนรู้สู่อนาคต แข่งขันทักษะทางวิชาการงานเทศบาล สี่ วิชาการ The Miracle of Learning มหัศจรรย์แห่งการเรียนรู้ครั้งที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันทักษะทางวิชาการงานเปิดบ้านวรนารี วิชาการก้าวล้ำ นวัตกรรมก้าวไกล พลิกโฉมใหม่ด้วยพลังวรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขันทักษะทางวิชาการ งานนิทรรศการ กิจกรรมเปิดบ้านนวมินทร์ เอ็น เอ็ม ที Open House ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันการประกวดบรรเลงดนตรีไทยสอนทอง ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบรองชนะเลิศ ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรุงเทพมหานคร การแข่งขันว่ายน้ำ อบจ.สุราษฎร์ธานี สวิมมิ่งแชมเปี้ยนชิพ ครั้งที่หนึ่ง ณ สระว่ายน้ำ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี เด็กชายสรวัตรจันเอียด ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบสี่ เหรียญ และได้ถ้วยรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ หก ในการแข่งขันว่ายน้ำ อบจ.สุราษฎร์ธานี โดยสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย การแข่งขันโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ สี่สิบสาม ระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ผลการสอบโครงการห้องเรียนพิเศษ เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ผลการสอบโครงการเพชรมหาวชิราวุธ เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนมหาวชิราวุธ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการสอบโครงการห้องเรียนพิเศษ เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวรนารีเฉลิม ผลการสอบคัดเลือกระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ ผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายไพฑูรย์ทองมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรชม เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูและบุคลากรโรงเรียนวิเชียรชม ในโอกาสดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม การแข่งขันทางวิชาการเทศบาล ห้า วิชาการครั้งที่ เจ็ด Smart Learning ฉลาดรู้ ฉลาดคิด เรียนรู้สู่อนาคต ณ โรงเรียนเทศบาล ห้า วัดหัวป้อมนอก จังหวัดสงขลา รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม เทศบาล สี่ วิชาการครั้งที่ สี่ The Miracle of Learning ณ โรงเรียนเทศบาล สี่ บ้านแหลมทราย จังหวัดสงขลา รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม การแข่งขันทักษะทางวิชาการงานเปิดบ้านวรนารี วิชาการก้าวล้ำ นวัตกรรมก้าวไกล พลิกโฉมใหม่ด้วยพลังวรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม กิจกรรมเปิดบ้านนวมินทร์ เอ็น เอ็ม ที Open House โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ จังหวัดสงขลา ผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จด้านสถานศึกษา รางวัลโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ Thailand Educational Development and Evaluation Test รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีระดับสามดาว เขตตรวจราชการที่ห้า ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา สตูล